สวัสดีครับ พบกับผมจนบ้นใจในรายการ DKS update กันอีกครั้งนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับรายการนี้ มาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ร้าน DKS ของเรามีสินค้าอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง ไปดูกันดีกว่าครับ เตรียมพบกับภาคต่อของเกมวางแผนต่อต้านกองทัพมนุษย์ต่างดาวยอดนิยมกันอีกครั้งใน XCOM สอง
You must rebuild the X COM project,
เมื่อมนุษยชาติพ่ายแพ้แก่กองกำลังจากต่างดาว โลกถูกยึดครองอย่างสมบูรณ์และหน่วย
expose the aliens' true agenda,
XCOM ถูกตราหน้าว่าเป็นกองกำลังนอกรีต คุณในฐานะผู้บัญชาการแห่งหน่วย XCOM ที่ต้องทวงศักดิ์ศรีและอิสรภาพกลับคืนมาแก่โลกให้จงได้
and renew humanity's will to fight.
เตรียมกองกำลังและมันสมองของคุณไว้ให้พร้อมได้แล้ววันนี้ DKS เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าและวันนี้ในราคาพิเศษสุดสำหรับแฟนเกมชาวไทยโดยเฉพาะ คอเกมวางแผนที่ติดตามเกมนี้ตั้งแต่ภาคแรกห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สานต่อตำนานสาวแกร่งนักล่าสมบัติผู้เป็นตำนานแห่งวงการวิดีโอเกม ในภาคล่าสุดที่เธอต้องไปไขปริศนาดินแดนอันหนาวเหน็บที่ประเทศไซบีเรีย เพื่อนำไปสู่ความลับของชีวิตนิรันดร์กับศัตรูใหม่ผู้ลึกลับจากองค์กร Trinity อันชั่วร้าย เข้มข้นด้วยเนื้อเรื่องอันน่าติดตาม ระบบการเล่นที่ได้รับการพัฒนามากกว่าเดิม และคะแนนวิจารณ์ระดับสูงจากสื่อเกมทั่วโลกที่การันตีความสนุกสุดมันในภาคนี้ ใครพร้อมจัดเต็มก็มาสั่งจองกับ DKS ได้เลยตั้งแต่วันนี้กับราคาพิเศษสำหรับชาวไทยโดยเฉพาะ ติดตามรายละเอียดการสั่งจองได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับ เปิดลายใหม่ของคีย์บอร์ดแห่งสำนักเหล็กไหล Steelseries กับ Mechanical Keyboard แบบ Kill Switch ที่มีให้เลือกใช้ตามความต้องการของทุกคนทั้ง Blue Brown Red และ Black ครบถ้วนทุกสี ออกแบบมาอย่างดีรองรับการกดได้หลายล้านครั้ง พิมพ์ได้ต่อเนื่องและไม่มีอาการ delay เหมาะสมกับการเล่นเกมเป็นอย่างยิ่ง มีให้เลือก สอง สี FrostBlue ขาวเย็นแสนสงบ และ Heat Orange ดำเข้มแสนร้อนแรง สาวกเหล็กไหลที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดตัวใหม่กันอยู่ ก็อย่าลืมมาสั่งซื้อกันนะครับ มาถึงแล้วครับกับผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Razer ค่ายอสรพิษมรกตขวัญใจเกมเมอร์ กับคีย์บอร์ดสำหรับเล่นเกมรุ่นล่าสุด BlackWidow Ultimate สองพันสิบหก ที่ครบถ้วนทุกความต้องการของเหล่าเกมเมอร์ มาพร้อมกับ Razer Switch ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ของ Razer ไฟเรืองแสงสีเขียวสวยงาม และพื้นผิวแบบใหม่ที่รองรับทุกการแข่งขันทำให้เหล่านักกีฬามั่นใจว่าจะไม่พลาดในช่วงเวลาสำคัญอย่างแน่นอน สั่งซื้อกันได้แล้ววันนี้กับคีย์บอร์ดระดับแข่งขัน และมีราคาสมเหตุสมผลตามรายละเอียดที่อยู่ข้างใต้คลิปเลยครับ Promotion โดนๆจาก Roccat มาแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดและเมาส์แบบครบชุด DKS จัดให้กับโปรหลากหลายรายการให้เลือกสรรทั้งเมาส์คีย์บอร์ด หูฟังคีย์บอร์ด หรือเมาส์และแผ่นรองเมาส์ มีให้เลือกสรรครบทุกความต้องการเลยครับ Promotion โดนๆแบบนี้หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ ยังมีสินค้าอื่นอีกมากมายนะครับสำหรับเว็บไซต์ DKS ของเราสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็ลองคลิกเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ ดี เค เอส ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือติดตามข่าวสารจากแฟนเพจ Digitalkeystore ดอท คอม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ